สวัสดีค่ะครูเอิญนะคะ สอนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ อ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตของผู้คนในอดีตกับปัจจุบันนะคะ ด้านอาชีพนั่นเองนะคะ และคำชี้แจงของใบงานนี้นะคะก็คือ ให้นักเรียนยกตัวอย่างอาชีพที่เกิดขึ้นในอดีตและปัจจุบันค่ะอ่าก็จะมีสองคำถามนะคะที่ถามนักเรียนก็คืออาชีพที่เกิดขึ้นในอดีตได้แก่อาชีพอะไรบ้าง และอาชีพที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปในช่องว่างตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูเอิญจะมายกตัวอย่างให้ หนึ่งถึงสอง ข้อนะคะะและที่สำคัญนะคะ นักเรียนนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็เลขที่นะคะ ให้ชัดเจนด้วยนะอ่าเดี๋ยวคุณครูเอิญจะมายกตัวอย่างให้นะคะ อาชีพที่เกิดขึ้นในอดีตได้แก่ ก็จะเป็น อาชีพ เกษตรกรได้ไหมคะ อาชีพเกษตรกรเนาะ อาชีพเกษตรกรแล้วก็อาชีพอะไรอีก อาชีพทำนา ทำนา และอาชีพ อาชีพทำสวน ทำสวนได้ไหมคะ นักเรียน เป็นอาชีพที่คนในอดีตนะคะ มักที่จะใช้ประกอบอาชีพกันนั่นเองค่ะ และอาชีพในปัจจุบันล่ะคืออะไร อาชีพในปัจจุบันนะคะก็จะเป็นอา อาชีพในปัจจุบัน ก็คืออาชีพพนักงานบริษัทได้ไหมคะ อาชีพ พนักงานบริษัท แล้วก็อาชีพอะไรอีก ช่างได้ไหมคะ ช่างซ่อม ต่างๆ ช่างซ่อมต่างๆ นี่อะไรอีก อ่า อ่า นักธุรกิจได้ไหม นักธุรกิจ นักธุรกิจก็คืออาชีพที่สามารถ ใช้ดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้นะคะ นี่นะคะอ่าต่อไปนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถเขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปในช่องว่างตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นอา อาชีพที่คุณครูเอิญยกตัวอย่างมาให้นักเรียนที่จะพอเข้าใจก่อนนะคะ